สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรื่องบ้านๆกับเกษตรชาวบ้านนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้มาข้าวโพด วันเราจะมาดูในส่วนของการกำจัดวัชพืชนะคะ การกำจัดวัชพืช ตัวนี้เป็นข้าวโพดหวานพันห้าเก้านะคะ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณสิบไร่นะคะ เนื้อที่อยู่ที่สิบไร่โดยประมาณนะคะ วันนี้มากำจัดวัชพืชก็จะใช้วิธีการฉีด ฉีดโดยการ ใช้ถังเป้เราเนี่ยค่ะเนาะเกษตรกรก็จะรู้ดีนะคะ ใช้ถังเป้เราเนี่ยแล้วก็ฉีดนะคะ ก็การดูแลวัชพืชเนี่ยการกำจัดวัชพืชเนี่ยเราต้องกำจัดให้ได้ในในช่วงที่ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยนะคะ ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ย อันเนี้ย ก็ค่อนข้างจะขึ้นเยอะแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยข้าวโพดอีกรอบหนึ่งคือแปลงนี้เราให้ปุ๋ยไปแล้วประมาณช่วงยี่สิบวัน ยี่สิบวันแรกเราจะให้ปุ๋ยรอบแรกนะคะ เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยได้รับสารอาหารเนาะแล้วก็เราจะให้ปุ๋ยอีกช่วงหนึ่งทางไร่จะให้ปุ๋ยอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ น้องเนี่ยกำลังออกดอกนะคะ ออกดอกกำลังจะออกเอวิธีการฉีดก็คือเราจะเดินฉีดแบบนี้เลยนะคะ เดินฉีดแบบนี้เลย ใช้ถังเป้ฉีดอ่ะแบบนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อ อ่าเดี๋ยวขอดูคลิปขอดูตัวนี้ก่อนนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำไว้เนาะมันจะมีในส่วนของตัวแขนงที่ออกมาแบบนี้นะคะ ให้เรากำจัดทิ้งเนาะกำจัดทิ้งเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาที่เราให้ปุ๋ยอะค่ะ ตัวตัวต้นเนี่ยลำต้นที่เป็นตัวแม่ตัวที่จะออกฝักออกผลผลิตให้เราเนี่ยเขาจะได้รับปุ๋ยรับฮอร์โมนอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าเราก็ได้กำจัดออกนะคะ จะทำให้ลำต้นเนี่ยมีความอวบแล้วก็สวยนะคะ ตัวนี้เป็นทริคเล็กๆนะคะสำหรับเกษตรกรบางท่านเนาะอาจจะมองข้าม อ่า เราก็จะมาเราก็ฉีดยา อันนี้คือการกำจัดวัชพืชโดยการใช้ถัง ฉีดแบบนี้เลยนะคะ ทางไร่จะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ใช้วิธีการแบบนี้ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา มองหาว่าอยากจะลองปลูกข้าวโพดก็แนะนำนะคะข้าวโพดหวานพันห้าเก้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตลาดต้องการนะคะ ตลาดต้องการ แล้วก็ผลผลิตของเขาเนี่ยฝักเขาจะค่อนข้างฝักใหญ่นะคะ แล้วก็เม็ดสีเหลืองรสชาติหวานนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกตัวไหน แนะนำให้ลองปลูกเป็นพันธุ์นี้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางไร่จะใช้ระบบสายน้ำหยด นะคะ ใช้ระบบสายน้ำหยดทั้งหมดในการดูแลนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรคนไหนที่ยังเป็นมือใหม่และอยากจะลองปลูกให้ลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ หรือว่าทักมาพูดคุยสอบถามหรือคอมเมนต์มา ก็ได้เนาะว่าอยากจะลองเริ่มปลูกจะเริ่มจากตรงไหนดีมีเนื้อที่ประมาณกี่ไร่นะคะ ยังไงก็กดติดตามนะคะ กดแชร์กดไลค์ ไว้นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องบ้านๆกับเกษตรชาวบ้านจ้า